ครับผมสวัสดีครับกับแลคเกอร์ยนต์ ที พี แอล Auto Service นะครับ วันนี้ก็ มีรถอยู่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถของ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี จากในอำเภอเมืองนะครับ ตั้งใจจะเอารถ ไปซื้อของนะครับ แต่ทีนี้ สายคันเกียร์หลุดนะครับ ลองลองมาถาม เอฟ ซี หน่อยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรถมีอาการอะไรนะครับ
เกียร์เข้าไม่ได้ครับ
รถเกียร์เข้าไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ ติดตาติดต่อผมมานะครับเนาะติดต่อผมมาแล้วก็ให้ผมไปเอารถมาที่ที่ไหนนะครับ
ครับ อ่าห้างแมคโครครับ
ที่ห้างแมคโครแม่ริม
ครับ
นะครับเนาะครับสรุปนะครับสรุปผลงานกับรถคันนี้นะครับ เกียร์เกียร์ที่เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูปัญหาว่าปัญหามันคืออะไร นะครับ คันนี้เป็น อีซูซุ ของเอ่อมิวเซเว่นนะครับมิวเซเว่น ก็ อาการก็คือโรคประจำตัวนะครับ บูชคันเกียร์แตก นะครับ เนี่ยบูชคันเกียร์ตัวเนี้ยครับมันชอบแตก นะพอมันแตกปุ๊บเนี่ย คันเกียร์ที่เราจะเข้าเนี่ยมันจะลื่นลื่นลื่นได้หมด แต่ตำแหน่งเกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์ไม่ ตำแหน่งเกียร์ไม่เปลี่ยน นะครับตำแหน่งเกียร์ก็เป็นเกียร์ P นะครับ ตำแหน่งเกียร์ของตัวเนี้ยก็จะเป็นโชว์เป็นเกียร์ P นะครับ ในเมื่อ สายตัวนี้แตกนะครับเกียร์มันก็จะเข้าไม่ได้ นะครับ ปัญหานะครับมันไม่ได้ใหญ่ได้โตนะครับบางทีก็กลัวว่าจะต้องได้ยกเกียร์จะต้องได้ โอเวอร์ฮอนเกียร์นะครับเป็นงานที่ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ต้องดูให้ดีก่อนนะครับอันนี้ก็ จะฝากไว้นะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการแก้ไขนะครับแก้ไขให้ แบบวิธีบ้านๆนะครับ แต่มั่นคงแน่นอนนะครับ ก็คือ ผมจะแก้ไข ซึ่งผมจะเจาะรูนะครับ เจาะรูไปเลย นะครับแล้วจะเอาแหวนตัวเนี้ยกั้นกั้นไว้นะครับ แหวนตัวนี้กั้นไว้แล้วก็จะเอาสลักเนี่ยสอดเข้าไป นะครับ เพื่อ เป็นตัวกันไม่ให้มันหลุดอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันจะแน่นนะครับมันจะไม่เหมือน บูชธรรมดาที่มากับรถ นะครับซึ่งบูชธรรมดาที่มากับรถเนี่ย มันจะเอาไปแปะไว้กับข้างข้างตัวบูชเฉยๆนะครับนี่คือหัวหัวบูชของสายคันเกียร์นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วมันก็จะเอาไปเสียบไว้เฉยๆนะครับเสียบเข้าข้างเกียร์ไว้เฉยๆ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อ่ะเนี่ยครับ นี่คือ สายเกียร์นะครับ สายคันเกียร์นี่ก็คือบูช ซึ่งข้างในรูเนี้ย มันจะมี บูชยาง อยู่นะครับซึ่งมันจะ เสียบสวมไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับ สวมไว้อย่างเงี้ยเฉยๆ ไม่มีไม่มีรูนี้นะครับรูนี้ผมเพิ่งเป็นรูแก้นะครับผมเจาะให้แล้ว มันจะแปะไว้อย่างเงี้ยเฉยๆครับ พอเวลามันหลุดปุ๊บเนี่ย คันเกียร์เราก็จะโยก นะครับ ก็ ก็จะโยก โยกได้ นะครับ โยกได้แต่ ตำแหน่งเกียร์ นะครับตำแหน่งเกียร์จะไม่เปลี่ยน นะครับเนื่องจากสายมันหลุด นะบางท่าน ที่ยังใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ฝากไว้เป็นคลิป ผู้ใช้รถนะครับ อย่าเพิ่งปมปัญหาเป็นปัญหาที่ใหญ่โตนะครับทุกอย่างมันต้อง ค่อยๆไล่ดูนะครับ บางทีก็จะยกเกียร์ยกเกียร์อย่างเดียวมันไม่ได้นะครับต้องดูให้ละเอียด เนาะ ครับผมกันตรงนี้ก็ ฝากผลงานไว้นะครับ เป็นกรณีตัวอย่างเนาะสำหรับรถ อีซู เอ่อมิวเซเว่นนะครับคันนี้จะเป็นโรคประจำตัวเลยนะครับอาการตัวนี้ ครับผมก็วันนี้ก็ฝากผลงานไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ